สวัสดีครับ พบกับ channel kinmookan Home Cooking รายการที่แนะนำขั้นตอนการทำอาหารง่ายๆแบบบ้านๆอีกแล้วนะครับ เมนูที่ทุกคนสามารถทำได้ สำหรับวันนี้เรามีเมนูง่ายแสนง่ายมาฝากกันอีกแล้วครับ เมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดสาหร่ายชาโคครับ มาดูความง่ายของมันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมนูนี้จะหน้าตายังไง หรือจะน่าทานขนาดไหนนะครับ ลองไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็มาดู ส่วนประกอบต่างๆของเมนูนี้ครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันด้วยสาหร่ายนะครับ สาหร่ายกรอบครับ แล้วก็กุนเชียงหั่นเต๋าครับ ไส้กรอกหั่นเต๋าครับ ตามด้วยไข่ไก่2ฟองครับ ข้าวสวยหอมมะลิครับ กระเทียมเจียวครับ สุดท้ายก็คือหมูทอดหั่นเต๋าครับผม ครับ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ก็คือเอาสาหร่ายที่เตรียมไว้เนี่ยเอามา ย่างหรือปิ้งบนกระทะเทฟลอนก็ได้ ถ้าไม่มีเทฟลอนเราก็ใช้กระทะธรรมดาปิ้งย่างก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอามา ยีขั้นตอนนี้จะยีตอนที่มันยังร้อนๆอยู่นะครับ มันจะทำได้ง่ายขึ้นครับ แล้วถ้ารอมันเย็นแล้วมันจะยากกว่าเดิมเยอะเลย มาถึงขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการทำข้าวผัดครับ เริ่มต้นก็ตั้งกระทะน้ำมันใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไป2ฟองนะครับ จากนั้นตามด้วย ไส้กรอกหั่นเต๋าครับ ก็กุนเชียงนะครับ ตามลงไปเลย แล้วก็หมูที่เราหั่นเตรียมไปแล้ว กระเทียมเจียวขั้นตอนนี้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวสวย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหรือไม่ก็ซอสฝาเขียวนะครับ ตามด้วยใส่สาหร่ายลงไปได้เลยนะครับ คลุกให้เข้ากันครับ สุดท้ายแล้วก็ตบด้วยต้นหอมสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม จัดลงจานเสิร์ฟได้เลยครับ ครับเมนูนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนะครับ ใช้เวลาช่วงเช้าแป๊บเดียวครับ ทำให้เด็กๆกินตอนเช้าๆก็ง่ายมากๆเลยครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปเมนูทำอาหารง่ายๆแบบสะดวกๆแบบนี้อีกแล้วก็นะครับรบกวนช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทางช่องทาง Channel kinmookan ด้วยนะครับ คราวหน้าเรามีเมนูง่ายๆอะไรกันอีกติดตามกันได้เลยนะครับ เราจะเอามาฝากกันอีกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ